あの交差点でみんながもしスキップをして、もしあの街の
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำร้านอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ เรามากินกันที่ร้าน Nara Japanese and Restaurant ตั้งอยู่ที่ไหน ถนนสีลม ตึก United Center ชั้นสาม
まだ泣くのには早いよね。
เรามาดูเมนูแนะนำกันดีกว่าค่ะ อันแรกเป็น nara roll มีปลาหลายอย่างมากเลยอะที่เขามาทำเป็น Sushi ให้เรากินกัน อย่างที่สอง Sashimi ค่ะ ก็น่ากินเนาะตัวใหญ่ชิ้นใหญ่มาก เป็นปูอัดกับแซลมอน ตัวต่อไป อ่า Sushi ก็เป็นปลาดิบต่างๆนะคะ ชิ้นใหญ่เนาะ อันนู้นค่ะ เป็นมากิ อืมน่าทานมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมากินกันเนาะแคลิฟอร์เนียมากิ อันนี้ก็น่าทานเหมือนกัน สุดท้ายปลาหมึก อันนี้ตัวแนะนำเลยทำปลาหมึกสวยมากเลยอ่ะ กินกันเลยดีกว่านะคะ อืม อร่อย ปลาสดมากเลยอ่ะ อืม อร่อยจริงๆข้าวไง เดี๋ยวขอกินต่อเลยดีกว่า ไว้เทปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ